อ่ะเด้อใครใครขอบุหรี่เด้อ
สบายของพึ่งก็บาน
เออ
แต่มือ
สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับ
แต้ม
ไม่เป็นงานเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อยากจะนะ
YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม
โปรแล้ว
เลิกงานแล้ว พี่เราหิวน้ำเลย
น่ะแม่โฉนดมุนมุน
นี่เขียนชื่อเลยเขียนชื่อแล้วก็
เฮ้ย
แต่อันนี้ก่อนอะ
เที่ยว อันนี้ขันมา
no
วันนี้ใครเป็นแชมป์นี่ วันนี้ใครเป็นแชมป์บักอามเป็นแชมป์
พี่ชายแกขยำตังทอนแล้วไปดูนี่เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าแน่นอนเลยดู ไปดู
ออยระออยระออยระ
ดูดูดู ให้แต่ชาย
ออยแต่ใช่ ไม่มัน
ห้าร้อย
ปรำด้วยเออออยแต่เด้งแต่ผมเพิ่งเด้ง
เราเบียร์ อ๋อ
บาเพเต้ใช่เอ้ยสบายยืงกันบ้านแต่เด้อ
สบายสบาย
คำนู้มานู้พันเราเมื่อไรเงี้ยนะ
เลิกงานนะครับทีมงานครับ ยามเย็นก็
คำเพิ่ม
ของใครเนี่ย
อันนี้เจ้า
อ่า เหนื่อยแล้วก็ หาอะไรแก้ครับ เย็นๆพี่น้อง
เอ้วะ โอ้ เอ๊ะ
เดี๋ยวอาการก็เป็นน้านะแต่มึงประเด็น
เสมอตัว ไม่ได้ไม่เสีย
พี่ต้อมได้กี่เที่ยว
สี่สิบเก้า
อู้
วันนี้วันที่อะไหรของมึงเนี่ยนะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วแก้วแก้ว
เป็นบาดบาดมือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำลือออกนะไหมเนี่ย
บางพึ่งเมียแต่แก้ว
นี่ใคร
ถ้าจะยกก็บอกเลยเด้อ
นี่ใครให้น้ำมันเผาๆ
ฮะ
ไม่ถ้าจะยกก็บอกเลยเด้อ
เต้นี่บางพึ่งเมียแต่แก้ว
อุ้ย
แต่จะเลยนี่ไว้
พัน ยั่วนี่
ยี่สิบสี่
เช็คเที่ยวครับยามเย็นครับ
พี่เฟยตีมาสะทมเออเอ็งดามสะตู้ตู้ลองกระเป๋าเลยท้าคิดอันนี้ด้วย
เต้เต้ เต้
เอ็งกันมุมแต่เสะทมเออกี่เคยกับเสะเสะทมมายาโน
อ่ะอันนี้กีสันรองอันนี้กีสันรอง
อันนี้แต่นี่ก็ตั้งตะเกียบอย่างเงี้ยนะนี่แต่เอ็งยกตุกตรงนี้
อันนี้รอง
เฮ้ยฉลาด
เฮ้ย
อ๋อ
เลยวะ
น้องดามาปีมันน่ากลิ้
เจ้าไหน
เจ้าน่ะ
อู้เขาแช่นี่ได้เย็นมากเลยนะน่ากินจังนะ
เออกัดมานี่กระเม็ดนี่อ่ะ
แช่เบียร์ได้เย็นเจี๊ยบเลย
กระเม็ดของพึ่งนู่นนี่
อย่าทายสันนะเออ
ไม่มีน่ะ
ฮะ
สัน
สันเฮ็ดยังเหรอถอนวะ
ซันนี่ซันสู้หรือซันอะไรนี่
ฮะ
ซันสู้
ถอนก่อนถอนถอนก่อน
มันไม่ได้นาทีนะดูอ่ะ
โอ้ยังไม่ได้สักที
เนี่ย
แล้วพี่แป๊บหนึ่งผมวัดมีแต่เมตร
เย็นมาก็นี่แหละพี่น้องเช็คเที่ยวแล้วก็กินอะไรเย็นๆ
ไอ้โนสาม เออ
โมแบมาเดี๋ยวพี่พึ่งจะทุ่มให้
เมื่อกี้
นิ่งทำไม
ก็เลยสิ
เอ้ยไม่
ปันเอาเนี่ยพี่
เย
เฮ้ย้
อามได้เติมไหม
เติมอีก
อามอามได้เติมน้ำมันเปล่า
เฮ้ย
เติม
ชอบแกล้งเธอโต
อามเอ้ยได้เติมน้ำมันไหม หนึ่งแกลลอนเอาพันหนึ่ง
ของผมน้ำมันผมเอาไปลงกับพี่เล็กเลยนะพี่ เพราะว่าผมเติมของพี่เล็กเลย
แต่ก็ก็เขียนเป็นของหนูไปเลย
ไม่ใช่
มันจะเอาโยนให้คนอื่นโน่
ฟรีไงผมอ่ะ
เก็บโกงสัปดาห์เนาะนี่
ไอเต็มสิบสี่ ผมสี่สิบแปด
ได้ค่าน้ำมันอยู่
อืมได้ขายกันมันอยู่
ผมสี่สิบแปด
เหลือน้ำมันเอาหินตอนเช้าอยู่
เย้
เก้า
เจ็ดเฮ้ยเจ็ดใหญ่ตาเฮ้ย
อย่างเซนนะพี่
เอ๊
โอ้เส้นยาตาพุทธเลย
แน่ แน่เต้ปรับเส้น
โอ้พี่ต้อมได้สี่สิบเก้าครับ
โอ้เนยยาตาพอสร้างกดเจ้า
ทอทงได้สี่
เออ
กิเจ้าบ้านนะแปดสิบทิวนะมันไง
สิบแปด
เออสเอกหน่อย
ไออาร์มเป็นแชมป์
ต้องตัวเก็บ
เป็นแชมป์ล้อมันขึ้นไม่ได้คนอื่นขึ้นไม่ได้มันขึ้นได้เนาะ ทุงอย่างเดียวเนาะ
อะไร
กลัวมันหมดหน้างานนะ
อะไรกี่เที่ยว
ฮะ
เยอะเยอะเนาะ ฮะ
มาหมดไปแบบ
เป็นรังนะ
อามเก็บแชมป์มันเอา
โอ้พี่ชูเป็นแชมป์ว่ะ
เออมันได้มันมันเป็นแชมป์อยู่น่าจะห้าสิบ
ไม่พี่ชูเป็นแชมป์ไหม ตักได้เยอะกว่าเขาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวพี่เป็นแชมป์
เต็มค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยมึง
อะไร ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วได้โอ้ได้ค่าเหล้าด้วยเว้ย
สองร้อยห้าสิบเฮ้ยไม่ใช่เลยเออ สองร้อย
เที่ยวสองร้อย
ดีผมวิ่งเที่ยวละหกสิบเลยนี่
ตอนเย็นครับ
วี ไอ พี นี่
วี ไอ พี อะ
ปรึกนี่เนอะ ทุกคนฟังเด้อถ้าฉันไม่ได้กินสปายกับตาชายนะพรุ่งนี้ฉันจะทำกับข้าวมีแต่ไก่ให้กินเลย
บ้านอาร์ตมันกุยสบาย
ได้อยู่
ฟังไว้ฟังไว้นะ
กุยสบาย
เอฟ ซี
บ้านกุยจะสบายแต่ดีนะใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะทำไก่ให้กินเลยฉันจะเอาแต่ตระกูลไก่ก็คือไม่ไก่ไม่กินเลย
พูดถึงเครื่องในไก่อยากกินเครื่องในไก่
ผัดขิง
ผัดขิง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามอื่นๆอื่นๆด้วยก่อนจ้าว่าอื่นจะให้ค่ากับข้าวอีกไหม
ไอ้
ถ้าเขาไม่ให้ก็อดเด้อ
อุ้ยแต่สแกนละเอียดเป็นห้อง
พี่อาบน้ำตรงไหนครับ
ยิ้มเลยเจ๊สแกนนะ
มีน้ำใช้ไหม
นี่นี่ ไอ้มันเคยตราดิ
นี่ไง อ๋อแล้วนี่ไม่มีหรอ
เต้
ไอ้เต็มขึ้นไปดูดิ
ได้
ได้
ปกติไม่ค่อยเดินขึ้นไดอยู่บ้านแม่ให้
อีเดี๋ยวกันตันเตี้ย
อยู่บ้านแม่ให้ขึ้นแต่ลิฟต์
ตัวด้านเตี้ยกันมันกันนั้นโยมันโคดำโยบ้านโยตัวด้านเตี้ยท่าใส่ติดนูเลยท่าจ้า
อืม
เมียนไรจดดมพุงอะไร
ได้หนู ได้หนู
เย้มันอยู่ทุ่งนาเลยมันยังไม่เข้าหรอกเนี่ย
อาร์มได้ถึงร้อยเที่ยวไหมอาร์ม
ข้าง
ผมผมไปเดินยิงหนูกับอื่นอ่ะ
จันชูเนี่ย
ไม่รู้บ่วงใครไม่รู้หนูมันติดบ่วงผม
นี่มันเคยมี
มันไม่มีที่ข้าม
ยิงคาบ่วงเลยผมก็เอามาร้อยแล้วไปกลับบ้าน
นี่ไม่มีที่ข้ามเลย มันมีตรงนั้นที่ข้ามอ่ะ
แล้วก็บ่วงปักไว้เหมือนเดิม
ที่เดินไปแล้ว
ไม่งั้นก็เดินฝั่งนี้มานี่
ไก่ทันทีเลย
โอ้หาทำมาหากินนะ
เดินไหมเนี่ยข้างนี้ก็มีเนี่ย
จานชูครับดักหนูครับ
มันเคยไอ้
เป็นแบบนั้น
โตรยกิดะดูไหน เนี่ยข้างคูเนี่ย ก็นี่แหละพี่เห็นไหมนะรูรอยมันกินเต็มอ่ะ
มันคือจะไม่
หนูปากแดงเลยนะแถวเนี้ย
ไม่ได้กินเคยเด้อ
หน้าหนู
หนึ่ง สองสามสี่สิบ
หืม
แม่เธอตามกีนะ
เจ็ด แปด เก้าสิบเอ็ดสองสาม
เธอตัวเองครับ
แปดเก้ายี่สิบ
มันไงเมียนกำเธอนุ่มบาแต่เนาะ
สอง
มันนี่เอากระ
เอา เอา
แม่เอ้ยเนี่ยตื้อหมดประติเด้อ
ยี่สิบแปด
ค่าเทอมเนี่ยเรียน
เก้า
มาไป
เราสมัคร
ปีเนี้ยก็ใบเปื้อนตัวบาท จำเริญ
เรื่องมันจับกันนะ
อืม อืมจ้องพระติ
สู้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 
ห้า
ผมไปขับรถไถเนาะติดคนเดียวถ่ายเองเนาะ
นี่
ติดติดเองถ่ายเองเอาขึ้นเอง
ไปเอง
อยู่ไหน
<laughs> อยู่ที่เท
โง่แท้
เออ
นี่แล้ววางสนุกผมอ่ะ
ทำไมไม่เตะมัน
นี่ได้นั่งอยู่นี่เลย
เตะมันที่
ลมมันเย็น
ปวดปวดปวดเลย
เอาดินแห้งเอามีการแบบว่าวางสนุกนะ
เอาหมัก หมักใน
หมักในนะข้างบนนี่ดินแห้งกรูดันไปกลัวตัวอยู่เลย
ดูยาวเลย
อ๋อเวลามันติดมาอ้อยเตอนี่นี่ อ๋อ
หัว
มือกระจับยีกันนะกลัว
อย่าเส้นแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
เราเรียนเรียนข้างหนู ตั้งแต่จับทองก็สรอกบานมาไงบานหมดเลยเนอะหนู
อันนี้มันเป็น อันนี้เป็น
ถุงห่อข้างนอกมันไงเออมันจะห่อมาสิบอันสิบอันเออทำไมจะไม่เหมือนนะนี่แหละ
อ๋อ ยังเหมือนนะเนาะ
โอ้อันนี้ห่อห้าสิบบาทนะ
เต็มเนี่ย
ใครใครขอยาเส้นบอกเลยเลิกดูดอ่ะ
เต็มนี่สูบวันเดียวหมดเลย
หัวจัดเราหมดรถโบ๊ะเนาะ รถสีขาวเคยเห็นไหม ซื้อยาเส้นมาไว้สองห่อบนรถอ่ะกับบุหรี่ซองหนึ่งอ่ะตื่นเช้ามายาเส้นเหลือห่อเดียวอ่ะ บุหรี่ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อก็ซื้อมาซูมนมได้ซื้อมานั่งดูที่ไหน
นี่โดน
ไอ้แหลม
<laughs> แหลมเริ่มมาแล้ว
คือของจะอ้อยเองเลย
<laughs> คืนนั้นไอ้แหลมเริ่มมาแล้ววันแหลมเริ่มไปไปหลายวันแล้วเด้นี่
พี่เราอื่น อื่นนี้สูบได้ครับหนึ่งมันดับมันทิ้งให้กันปันใหม่
เออบ้านใหม่
ก็รวยอ่ะเนาะ
นี่ถ้าเดินเก็บเก็บก้นบุหรี่เราได้ดูดนี่ได้เป็นซองคืนอ่ะ
ไอ้แหลมยังไม่มาไอ้แหลมมาง่ายไหมนี่
ไม่มาแล้ว
วานเข้าสิง
เมื่อวานไปแล้วมาเข้าซิงกู
<laughs>
รีบไปไหนอะไรหนักหนาสายไฟก็ไปถอดหลอดไฟ
ไอ้ทงใจเย็นไอ้ทงใจเย็น
ไอ้แหลมเข้าผิดคนไง
อ้าวพรุ่งนี้นายมันจะยรถ
เฮ้ยไม่ไป
ไม่ไป จะไป
จะไปรถใหม่ป่ะ
ขนาดบ้านยังไม่เข้าเลย
อ๋ออ๋อขอโทษ
ครับพี่จะไปรถใหม่ป่ะ
อืม
พรุ่งนี้เหรอ
อืม
ไปแล้วไปเอามาตอนเช้า
อืม
รุ่นอะไร
เอาพรุ่งนี้ฉัน
ไม่กลาง
ก็รถได้เด้อพรุ่งนี้แต่ว่าเขาไปกันตั้งแต่วันนี้แล้ว
เอาดูดูวันนี้เที่ยวนี้นะ
พี่ตาลก็ไปป่ะ
ก็แกไปบ้าน แฟนแกอยู่สระแก้วไงออกจากสระแก้วก็ไป
อ๋อ
อุสุกสักอยู่ชุมพลเนี่ย
มาประเดิมบอร์ดนี้กันเลยใช่ไหมเนี่ย
ซัก นี่ควรสักอยู่นู่นอยู่มาเลย
ฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่
พี่ต้อม พี่ชอบ
ร้อนป่ะ
มาประเดิมบอร์ดนี้เลยไหม
น่าจะไปประสิทธิ์มั้ง
ตะสุน
ใช่เพียว
รถเขาไม่ใช่รถพี่เด้รถแฟนแม่พี่
โอ้โห ขอส่วนหนึ่งเนาะ
วันแบบเครื่องอันชิม
อ๋อคนรู้จักกันเนาะให้ไม่ได้นี่ <laughs> เดินขอให้ทุกคนนะ
อ่ามันนับตัวไม่ถูกวิธีนะมันลืมแล้วนะ
นับแล้วนับแล้วนับแล้ว ผมวิ่งเส้นหลังแป๊บเดียวถึงอะ ออกไปนี่ใช่ไหมวิ่งเส้นหลังวืดถึง ห้าสิบสองโอ้เป็นแชมป์เว้ยเฮ้ย เออเป็นแชมป์เว้ยวันนี้อาร์มเป็นแชมป์เว้ย
นะพี่เมื่อวานเที่ยวเลย
สละไอเดีย
พรุ่งนี้ผมจะวิ่งแต่ตีสามเลยใครลุกมาวิ่งด้วยผมเอาไมโครครอบไว้เลย
ร้อย ร้อยสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสามเที่ยว
พี่จะไปเอาไอ้ คันโคซูเล็กเนี่ยมา
แล้วร้อยหกสิบสามเที่ยวถึงไหม ร้อยหกสิบสาม
เมื่อทำคนนั่งอยู่เฉย
ขั้วอยู่ไหน
ๆอ๋อดูขั้วมันต้นขั้ว
ว่าใครสี่สิบแปดไม่เติมมัน
ฮะ
เสียโทง อ๋อน้ำมัน
ปั่นเอาหนู
น้ำมันปั่น
เขาปั่นถ้าแกเขาปั่นให้แล้ว
ทำไมไม่เขียนว่าปั่นวะ
ไม่เขียนเราถ้าแกรับก็ลืมไป
ลืม
เจ็ด
ไปครับโอเคครับ
อ้าวน้ำมันเหลือนี่ตอนนี้
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สี่ ห้า